ให้ชัดเจนด้วยนะคะสำหรับการจับสลากลุ้นโชคทองนะคะวันที่ 8 ตุลาคม นะคะสามารถเพื่อที่จะรองรับ
มานี่มามัวนั่นกันเด้อ รับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เข้าสู่ดูโฮมสาขาอุดรธานีครับ ในวันนี้ มาเลยนะครับพี่
500 คนในจังหวัดนะคะถือว่าเราสร้างรายได้ให้กับหอการค้าไทยของจังหวัดอุดรธานีนี้นะคะ ก็สำหรับดูโฮมวันนี้นะคะ ดูโฮมจำกัดมหาชนวันนี้ธุรกิจระดับประเทศนะคะ อันที่สองคือเรามี partner ไม่ว่าจะเป็น ซัพพลายเออร์บริการครบในทุกๆลายกลุ่มผลิตภัณฑ์
จังหวัดอุดรธานีท่านธนพลกองทรัพย์ไพศาล ท่านนายกองค์การบริหารเป็นทางการ กับบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งได้ในส่วนของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ต้องขอบคุณบริษัท ถูกดีนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกใจลูกค้าประเทศไทย นั่นหมายถึงว่าท่านได้จ้างงานให้กับพี่น้องชาวอุดรธานีไปใช้ก่อนและค่อยมาผ่อนทีหลัง อันนี้ก็ เหมือนเป็นดีทัศน์ที่นำเสนอนะครับ จะเห็นได้ว่าเราเห็นพัฒนาการของความก้าวหน้านอกจากนั้นยังมีคนที่ได้รับผลประโยชน์ทางอ้อมในทำธุรกิจแล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมเป็นอย่างดี รวมถึงกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็มีคอนเสิร์ตมีลาน Better Better ครบถูกดีตลอดไป ขอให้พวกเราที่อยู่ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านอยู่บนเวที และตอนนี้ครับพิธีเปิดงานดูโฮมฉลองครบรอบ เป็นพิธีการเปิดงานนะครับ ตอนนี้นะครับให้ทีมงานนะครับช่างภาพได้บันทึกภาพนะครับ ชูเลข4นะครับเลข4นะครับ40
จริงมีนโยบายหนึ่งยังทำไม่สำเร็จก็คือตรงบริเวณ